ครับสวัสดีครับวันนี้เจอกับเทพพยากรณ์ประจำวันพฤหัสที่ 18 เดือนมกราคมนะฮะทองคำนะฮะในรายสัปดาห์นั้นในรายใหญ่ ๆ นั้นดูเหมือนว่าทองคำได้หลุดลงมาแล้วนะฮะมองว่าทองคำนั้นจะกลับกลายเป็นขาลงแล้วใช่ไหม หรือว่าทองคำแค่ปรับฐานในระยะสั้นๆนะฮะคลิปนี้มีคำตอบครับ นี่เลยฮะ ตอนนี้ฮะดูกราฟทองคำในรายสัปดาห์นะฮะ กราฟทองคำในสัปดาห์นั้นเห็นไหมครับว่าเราได้ขีดบริเวณเส้นสีแดงสีองศาแนวนี้ไว้นานแล้วนะฮะ มองว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นค่อนข้างจะสวยนะฮะ มีไส้ยาวๆเป็นแท่งสีเขียวนะฮะ มองว่าทองคำเนี่ยอาจจะมีแรงซื้อผ่านแนวต้านบริเวณเส้นสีเขียวแนวนี้ขึ้นไปได้นะฮะ แต่วันนี้วันพฤหัสแล้วนะฮะ ดูว่าทองคำเนี่ยได้มีแรงเทขายมาอีกครั้งนึงฮะ มองว่าบริเวณ 2,002 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นเป็นแนวรับสำคัญนะฮะ เห็นไหมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาประมาณเที่ยงครึ่งนะฮะ ทองคำนั้นได้หลุดลงมาแล้วเป็นแท่งสีแดงในสัปดาห์นะฮะ มองว่าแนวสำคัญเนี่ยอยู่ที่บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้นะฮะ ตามที่เราจะวงกลมให้ดูนะฮะ เห็นไหมครับเส้นสีขาวเนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างจะสวยงามมากๆ แนวนี้เป็นแนวรับสำคัญนะฮะ มองว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะในสัปดาห์นี้เนี่ยทองคำนะครับสามารถปิดจบได้แถวบริเวณ แนวนี้ครับ บริเวณ 2,027 เหรียญถึง 2,033 เหรียญต่อทรอยออนซ์ ทองคำก็จะดูเหมือนว่าทองคำจะมีแรงซื้อเข้ามานะฮะ และสามารถที่จะมีโอกาสนะฮะที่สัปดาห์หน้าเนี่ยจะผ่านบริเวณแนวต้านเส้นสีแดงแนวนี้ขึ้นไปได้ แนวต้านเส้นสีแดงแนวนี้เนี่ยมีนัยสำคัญมากๆเลยฮะว่าถ้าเกิดทองคำนะฮะสามารถที่จะผ่านไปได้นะฮะทองคำเนี่ยก็จะมีโอกาสกลับกลายเป็นขาขึ้นแบบเต็มตัวนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดไม่ได้นะฮะทางทีมเรานะก็คาดว่านะฮะทองคำเนี่ยอาจจะลงมาปรับฐานได้ถึงบริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยฮะอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่บริเวณ 1,958 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยนะฮะมองว่า 1958 เนี่ยเรนเส้นสีเหลืองแนวนี้นะฮะเป็นแนวรับสำคัญของทองคำนะฮะถ้าเกิดทองคำหลุดลงมานะฮะแต่คาดว่าโอกาสเนี่ยค่อนข้างที่จะมีน้อยนะฮะที่จะลงมา 1958 เนี่ยครับเพราะมองว่าแถวบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นจะมีแนวรับค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะฮะมองว่าสัปดาห์นี้ยังไงก็ไม่หลุดครับแต่ว่าถ้าเกิดสัปดาห์หน้านะฮะมีข่าวหรือแรงๆเนี่ยทองคำเนี่ยก็มีแนวรับสำคัญนะอยู่ที่บริเวณ 1,958 เหรียญ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เนี่ยเป็นแนวรับสำคัญของทองคำในรายสัปดาห์เลยนะฮะขอย้ำว่าถ้าเกิดว่าสัปดาห์นี้ปิดมีไส้ยาวๆขึ้นมานะฮะแถวบริเวณ 2,033 เหรียญเนี่ยก็ถือว่าโอกาสของทองคำในฝั่งของกับกลายเป็นขาขึ้นนั้นยังสวยงามอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าปิดต่ำกว่าบริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้น มองว่าทองคำนะก็จะมีโอกาสอย่างสูงนะฮะที่จะลงมาทดสอบบริเวณ 1,958 เหรียญ 1,960 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีเหลืองแนวนี้เลยครับ และตอนนี้ฮะมาดูกราฟทองคำในกราฟราย day นะฮะกราฟทองคำในราย day นั้นเห็นไหมครับว่าตอนนี้ทองคำเนี่ยได้ลงมานะทดสอบบริเวณยอดภูเขานะฮะ ยอดภูเขาทั้ง 2-3 ยอดครั้งก่อนนู้นนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,200 เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยค่อนข้างที่เป็นแนวรับสำคัญนะฮะ 2,002 เหรียญถึง 1,987 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวและเส้นสีเหลืองแนวนี้เนี่ยมองว่าทองคำเนี่ย มีโอกาสอย่างสูงเลยนะฮะที่จะลงมาทดสอบที่บริเวณ 1,980 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีขาวแนวนี้คาดว่าวัน 2 วันนี้วันศุกร์พรรษานี้น่าจะไม่หลุดนะฮะ 1987 และน่าจะมีแรงการทำ rebound กลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะมองว่าบริเวณเส้นสีเหลือง 2,000 เหรียญต่อ 2,002 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั้นเป็นแนวรับค่อนข้างจะสำคัญนะฮะเห็นไหมฮะตามกราฟที่เราทำให้ดูนะครับมองว่าบริเวณแนวนี้นั้นค่อนข้างที่จะ สวยงามนะครับค่อนข้างที่จะสวยงามและแข็งแรงนะครับเห็นไหมฮะ บริเวณแนวนี้เลยนะฮะจากที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเนี่ย มีนัยสำคัญมากๆนะฮะบริเวณแนวนี้เนี่ยทองคำได้ sideway มาตลอดนะฮะถ้าเกิดผ่านไปได้เนี่ยทองคำก็กลับกลายเป็นขาขึ้นนะฮะแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าทองคำนะอยากจะลงมาทดสอบที่บริเวณ 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์ถึง 1987 นะฮะแนววงกลมสีฟ้าแนวนี้นะฮะมองว่าบริเวณแนวนี้นะฮะถ้าเกิดทองคำไม่หลุดนะฮะก็จะสามารถกลับกลายเป็นขาขึ้นต่อได้ครับในภาพกราฟราย day นะฮะ เห็นไหมฮะ แนวนี้นะฮะและคาดว่าแนวต้านสำคัญของทองคำในราย day นั้นอยู่ที่บริเวณเส้นสีฟ้าอยู่ที่บริเวณ 2,053 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เป็นแนวต้านสำคัญของคุณทองคำในราย day นะฮะคาดว่าทองคำเนี่ยถ้าเกิดว่าหลุดมานะครับเต็มที่นะฮะในราย day นั้นมองแค่ 1,987 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะแนวนี้อย่าหลุดเด็ดขาดเพราะถ้าหลุดแล้วทองคำนะก็จะลงไปเป้ารายสัปดาห์นะอยู่ที่บริเวณ 1,958 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะบริเวณนี้เลยนะฮะ1958 เหรียญโดยประมาณ 1950 ถึง 1958 เหรียญแนวนี้นะฮะ นะครับดังนั้นเนี่ยทองคำในราย day เนี่ยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่บริเวณ 2,053 เหรียญต่อทรอยออนซ์บริเวณเส้นสีฟ้าแนวนี้เลยครับ ทองคำเนี่ยสามารถที่จะเล่นกรอบได้อยู่แนวนี้นะ2,053 เหรียญถึง 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์เป็น range กว้างๆของทองคำในการ rebound ครั้งนี้ครับ ลาเท่านี้ครับเราอยู่กับทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะกราฟทองคำใน 4 ชั่วโมงนั้นค่อนข้างจะน่าสนใจมากเลยฮะเพราะอะไรครับเพราะว่า ทองคำใน 4 ชั่วโมงนั้นเริ่มที่จะอ่อนแรงแบบชัดเจนนะฮะไม่มีแรงซื้อกลับเข้ามาเลยนะการทำ rebound ของราย 4 ชั่วโมงนั้นค่อนข้างจะเล็กน้อยมากนะฮะทองคำใน 4 ชั่วโมงนั้นมองแค่การ rebound แค่บริเวณ 2,011 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นเองมองว่า 2011 นั้นเป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะมองว่า แนวนี้เนี่ยทองคำนะฮะหมดแรงนะฮะเห็นไหมเวลาขีดเส้นลงมา ตามแนวต้านสำคัญของทองคำราย4ชั่วโมงนั้น มองว่าทองคำเนี่ยค่อนข้างที่จะการ sideway เนี่ยไม่มีเลยนะฮะมองว่าเป้าสำคัญนะฮะในการปรับฐานในครั้งชุดใหญ่ครั้งนี้นะฮะก็จะอยู่ที่ range 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะมองว่าถ้าเกิดหลุด 2,000 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะทองคำเนี่ยก็จะไปต่อที่บริเวณ 1,988 เหรียญต่อทรอยออนซ์ บริเวณเส้นสีขาวด้านล่างเส้นนี้เลยนะฮะขออนุญาตวงกลมให้ดูนะฮะวงกลมสีฟ้านะครับนี่เลยฮะ บริเวณในการปรับฐานนะฮะ1988 นะครับแนวนี้เลยนะฮะในราย4ชั่วโมงนะฮะคาดว่าทองคำนะฮะน่าจะ ถ้าเกิดหลุดบริเวณ 2,000 เหรียญนะฮะก็จะลงมาที่บริเวณ 1,988 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะครับและคาดว่าเป้าสุดท้ายนะฮะในราย4ชั่วโมงนั้น ถ้าเกิดว่า จะหลุดลงมาได้นะครับ ขอย้ำว่าอยู่ที่บริเวณ 1,973 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะ 1973 เป็นเป้าสุดท้ายในการหลุดนะฮะอาจจะมีไส้ยาวลงมานะฮะแต่คาดว่าเป้าสำคัญในการปรับฐานราย4ชั่วโมงนั้นอยู่ที่บริเวณ 1,988 เหรียญต่อทรอยออนซ์ มาถึงแนวนี้นั้นทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสนะฮะทำชุดเบากลับขึ้นไปได้บ้างนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทองคำเนี่ยสามารถที่จะยืนเหนือบริเวณ 2,017 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะฮะหรือบริเวณ 2,011 เหรียญต่อทรอยออนซ์เนี่ยแนวนี้ 2011 ถึง 2017 เนี่ยทองคำเนี่ยก็จะสามารถนะฮะกลับกลายเป็นขาขึ้นนะฮะไปชนแนวต้านด้านบนแถวบริเวณ 2,025 เหรียญต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปได้ ขอย้ำว่าบริเวณ 2025 เป็นแนวต้านสำคัญของทองคำในราย 4 ชั่วโมงนะฮะและถ้าเกิดยืนเหนือ 2025 ขึ้นไปได้นั้น ทองคำเนี่ยก็จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านด้านบนสำคัญในราย 4 ชั่วโมงนะฮะอยู่ที่บริเวณ 2,056 เหรียญต่อทรอยออนซ์แนวนี้เลยครับ ฟันธงครับ ถ้าเกิดท่านใดชอบคลิปนี้ครับ รบกวนครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ติดตามให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ ผมโชคดีบูลเทพยากรสวัสดีครับ